ครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถครับมื้อนี้ก็ตรวจวัดอุณหภูมิครับพี่น้อง ผู้ใดว่างานรปภสำบายครับพี่น้อง เจ้าคิดผิดแล้วครับ งานรปภลำบากหลาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องสุทธิชัยเลยนะครับ เอฟ ซี สุทธิชัยครับผม อันนี้ผมก็เฮ็ดเอกสารครับมื้อนี้ งานเอกสาร ตอนนี้ก็เวลา สิบสี่ยี่สิบ ครับผม ตรวจรถเขาออกครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม subscribe ครับผม
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวเราเขียนให้ไปผ่าน
มา สามสิบห้าจุดเจ็ดครับ ขอบคุณนาวรา
สรุปแล้วโรงงานอยู่วันไหนเนี่ยวันสามสิบอ่ะ สามเอ็ด
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
สามเบ็ดครับ
แล้วส่วนมากมันทำงานกันวันนี้วันสุดท้ายกันหมดแล้ว
ชื่ออะไรนะป๋าวิเชียน
วิเชียร วิเชียรทรัพย์สุนทร
วิเชียน
ทรัพย์ ทรัพย์สุนทร
จุดประสงค์รับเศษอาหาร
อืม อาหารก็ได้ขยะก็ได้เหมือนกัน
ทะเบียนรถป๋า
พอพุเท่าจอจุฬาสองศูนย์ห้าหนึ่ง
สองศูนย์ห้าหนึ่งครับผม เวลาเข้าสิบสี่ยี่สิบโอเค ครับผมขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นงานเซิร์ฟๆครับงานสบายๆเซิร์ฟๆกลับแล้วเปล่าครับ ครับผมเชิญครับเดินทางปลอดภัยครับผม วันนี้เป็นหัวหน้าหนึ่งวันครับ <laughs> ทำอะไรครับ วัดอุณหภูมิโควิดครับผมเชิญครับผม ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามคลิปผมนะครับขอบคุณมากครับผม รักนะจุ๊บจุ๊บ ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับผมวันนี้เป็นหัวหน้าจำเป็นหนึ่งวันครับขอบคุณมากครับ